สนับสนุนโดย น้ำเกลือ Clean and Care Normal Saline ฉลากเขียวตัวยาโซเดียมคลอไรด์ นมถั่วเหลืองดีน่างาดำ ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ โลแลนเนเจอร์โค้ดแชมพูปิดผมขาว
ช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกจากการจิกหมอนเรามาคุยกันแบบธรรมดาธรรมดาแบบไม่ต้องลุ้นมาเพราะว่านี่เหนื่อยมากค่ะรู้สึกออกซิเจนแบบรับไม่ทั่วถึงเลยเนี่ยตอนเนี้ยถามจริงๆตอนแรกเนี่ยคิดไหมว่าจะมีคนแบบว่าจิ้นเรากันหนักขนาดเนี้ย
ไม่คิดครับ
ไม่คิดเหมือนกันค่ะ
คิดว่าจะมีแค่แบบแฟนคลับของพี่เชียร์แล้วก็แฟนคลับผมแต่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
จริง
มีเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม
ใช่ใช่
ครับ
ต้องถามพวกนี้ ว่าเพราะอะไรคะถึงได้แบบว่า คิดกันไปเลยเถิดขนาดนี้ละ
เวลาเขาอยู่คู่กันแล้วมันเป็นธรรมชาติมากค่ะ แล้วน่ารักแล้วดูเหมือนจริงค่ะ
ดูเหมือนจริง
ดูเหมือนจริง
มีคนจิ้นนะ ถ้าไม่จริงเสียใจมา
ก็ไม่ค่ะ
แล้วถ้าจริงอะ
ก็ดีค่ะ
วันนี้เห็นได้ข่าวว่ามีแฟนคลับมาจากกัมพูชา
ไหนคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณรู้ได้ยังไงว่าวันนี้เรามีอัดรายการกันที่นี่คะคุณมาจากกัมพูชาอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะบินมาจากเมื่อคืนค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่ารู้ว่าวันนี้มีอัดรายการ3แซบแล้วก็
แล้วทำไมคุณถึงชอบเต้ยกับเชียร์เขาคะ
เพราะว่าเคมีเข้ากัน
เคมีเข้ากัน
เคมีเข้ากัน
ค่ะ
ไทยเก่งเลย
ชอบมากค่ะ
คุณดูละครเขาไหมดูละคร
ค่ะดูละครค่ะ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมาก
ชอบตอนไหน
When together like get close together
อ๋อวันที่ได้แบบว่าอยู่ใกล้ชิดกัน
ค่ะ
love scene
love scene
Love scene ค่ะ
แล้วที่กัมพูชาคู่นี้เขาดังมากไหม
ดังค่ะ
เหรอ
เยี่ยมเลย
วันนี้มีของมาฝากด้วยเหรอ
มีค่ะ
เอามันเลยมาเอามันเลยมา
อะไรอะไร
ไปรับสิไปรับ
โทษครับ
เอามาค่ะมาค่ะ
โอ้ย
จูงมือเลยจูงมือสวัสดีค่ะ ยังไงเอาอะไรมาเอาอะไรมา
มีคุกกี้
คุกกี้
โอ้ย
อ๋อคุณชอบเหรอคุณชอบ
ใช่
อ๋อให้คุกกี้หมี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คุกกี้หมี
อันนี้อะไรคะ
มีรูปด้วย
อ๋อค่ะ
อ๋อ
เอาวาดเองน่า
วาดเอง
วาดเองเก่งนะ
รักทำเองเหรอคะ
วาดเอง้อ่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้ค่ะยิ้มนะ1
โอ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
2 3สวยถ่ายเซลฟี่กับพวกเราสิ
เซลฟี่ด้วยค่ะ
1 2
น่ารัก
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Thank you for coming here. Thank you.
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เที่ยวให้สนุกนะกลับบ้านปลอดภัย
น่ารักจัง ใช่ใช่
ก่อนหน้านี้อาจารย์ลักษณ์เขาเคยดูดวงให้บอกว่าห้ามเปิดเผยเรื่องความรัก
ค่ะ ใช่
อ้าวแย่ละ ทำยังไงดีอะ
ดูในอีกรายการหนึ่งเขาบอกว่า เหมือนเงียบๆไว้ดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะอืม
เหรอ อ่ะโอเคถ้าจะคบกันก็เงียบๆกันไปเถอะ
ก็อย่าเอะอะเนาะไม่มีใครรู้
ก็รู้กันไว้แค่นี้แหละเหยียบกันไว้
ใช่ใช่
นี่เธอเคยเห็นเขาแบบว่าลุคแบบว่าที่แบบไม่ได้เป็นแบบว่าแมนแมน crush อย่างงี้ป่ะเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเธอเคยเห็นป่ะ
เคยแอบเห็นครับ
แอบเห็น
แอบเห็นเนาะ
เฮ้ย
ต้องถามว่า
จำได้
ชอบเวอร์ชันไหน
ชอบแบบนี้ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงชอบแนวนี้ไม่ชอบลุคเซ็กซี่เหรอ
อะไรนะครับ ปิดไว้ครับอย่าโชว์เยอะ แต่งแบบธรรมชาติดีที่สุด
อ๋อ
นี่ก็ธรรมชาติ
ใช่
ไม่ใช่อันนี้มันต้องไป Photoshop อีกเยอะแยะเลย
ไม่มี
รู้ได้ไง
ไอ้บ้า
บ้าเหรอ
ว่าแต่ว่าคือเชียร์ก็เคยถ่ายเซ็กซี่แล้ว
ค่ะ
เต้ยก็เคยถ่ายคือแบบใช่ไหมที่แบบถ่ายแล้วแบบว่าโชว์เรือนร่าง body ของเรา
แค่แวบๆครับ
แวบ
แวบๆเอง
ไหนดู
มันใช่เลยอ่ะน่าถ่ายไหมล่ะ นี่ขนาดถ่ายขำๆเนาะยังดีอย่างนี้เลยแต่อันนี้ไม่ขำ
อันนี้นานแล้วครับ
สุดฤทธิ์เลยเนาะดูดีอ่ะ ดูดีเซ็กซี่
มันจะดีไหมถ้าเต้ยกับเชียร์ได้ถ่ายเซ็กซี่ด้วยกันอีกครั้ง ถ้ามีคนติดต่อคุณเอาไหมล่ะ
อ่ะแล้วแต่ความต้องการลูกหมีแล้วกันค่ะ
จริงๆที่ฟังเนี่ยสองคนนี้เขาก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาคล้ายกันเหมือนกันนะก็คือชอบแกล้งกัน เซ็กซี่เหมือนกัน เต้นเก่งทั้งคู่ เพราะว่า
เต้นรำ
เชียร์เนี่ยเขาก็เป็นสายเกาเป็นแนว girl gen อะไรเงี้ยใช่ไหม ส่วนเต้ยนี่เขาก็เป็นแบบว่าเป็น popping อะไรเงี้ยใช่ไหม
ที่อย่างเงี้ย
featuring กันเนี้ยเหรอ
เอาไหมเอา
เอาสิ
เอาเพลงมา
เราจะได้รู้ว่าใครอยู่ใครไป
โอ้โห โอ้ยไม่เต้นไม่เก่งเท่าพงเขาสายแบบเต้นจริงจังเลย
ผมไม่เคยเห็นพี่เชียร์เขาเต้นเลยไม่เคยเห็นเขาเต้นในกองเลยผมก็อยากจะเห็นวันนี้แหละ
เฮ้ยคนอย่างเราฆ่าได้อย่าไม่ได้เว้ยเฮ้ย
ใจเป้าใจเป้าใจใจ
music เอานี่เต้นพร้อมเลยไหมล่ะ มาเต้ยก่อนเชิญค่ะ ต้องการพื้นที่ไหมต้องการพื้นที่ โอเค
ยึก
แม่ เรายืน
ยืนขึ้นมาที่ยืน
อ้าว
นี่ เรานี่มันแน่จริงๆแม่เอ้ย
นะ ผู้หญิงสายโหด
กราบใจพูดเลยว่ากราบใจจริง
บอกไม่เต้นเต้นไม่ได้บูทไปเลย
เต้นคนเดียวมันไม่สะดวกค่ะ
ไม่สะดวก
คือจะว่าไปเนี่ยคือเชียร์ก็ มีดีทุกอย่างถูกไหม
ถูก
น่ารักทำงานเก่งต้องถามว่ามีคนเข้ามาคุยเยอะไหมช่วงนี้
เยอะแยะครับเยอะแยะ
อ้าวคุณรู้ได้ไงอ่ะ
เขาเล่าให้ผมฟัง
เหรออ๋อคุณเล่าให้เขาฟังเหรอ
ก็เคยพูดให้ฟัง
ว่ามีคนเข้ามาคุย
สวทั้งนั้นเลย
สว
สูงวัย
สูงวัยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แต่ว่าคือจริงๆ ก็เข้ามา ไม่รู้ทำไมมาพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในช่วงนี้
มาช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ถือว่าเต้ยมีคู่แข่งไหมนะตอนเนี้ย
ก็ ไม่ได้มีใครเป็นพิเศษค่ะไม่มีใครพิเศษ
ทุกคนกลาง
กลางๆเชียร์ไม่เยอะเท่าเต้ยเขาหรอกค่ะ
อ้าว
โอ้โยนได้ที่โยนเลยนะ
ตกลงยังไงคุณนี่คือยังไงมีคนที่คุยอยู่ด้วยไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มี
จริงป่ะเนี่ย
เมื่อกี้พี่แม่ทำเสียงก็เลยทำเสียงตาม
รัวเลยนะรัวเลยนะรัวเลยนะ
ผมจีบคนไม่เป็น
อ้าวเหรอ เข้าทางเรา
เรามัน
จีบคนเป็นเหรอ
เข้าทางเรา
โอ้โหอย่ามาพูด
นี่มันไฟหัวหมูทะลวงฟันอยู่แล้วจากเห็นท่าเต้นเมื่อกี้ใช้ได้
การแสดงไงคะการแสดง
ดีมาก
เอางี้สองคนเนี่ยมีความประทับใจอะไรซึ่งกันและกัน
เต้ยเขา เป็น <clears throat> คน มีความตั้งใจนะคะมีความตั้งใจคือจริงๆได้ยินคำชมนี้มาตั้งแต่ก่อนที่จะได้ร่วมงานกันแล้ว แล้วก็ยิ่งได้ร่วมงานกันก็จะเห็นเลยว่าเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเรื่องงานดีมากอีกด้านหนึ่งที่เชียร์เห็นคือเขา ประทับใจคือเขาเป็นคนรักครอบครัว คือน้อยมากที่จะแบบเราได้เห็นแบบ ผู้ชายจะแบบจุ๊บปากพ่อหรือแบบอะไรเงี้ยซึ่งเขามี moment แบบนี้เชียร์มองว่ามันน่ารักมากน่ารักมากจริงๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าได้ว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูงอะค่ะ จริงๆอันนี้ชม
แล้วเต้ยล่ะ
ครับ
ประทับใจอะไร
ก็ตรงที่เขาฝีมือการแสดงครับ ฝีมือการแสดงที่เป็นธรรมชาติและครอบครัวเหมือนกันครับก็เห็นมีความสนิทแล้วก็มีความรักทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เข้ามาในชีวิตเขาไม่ว่าจะเป็นสัตว์ สุนัข สุนัขพิการอะไรอย่างเงี้ย
ไม้หมอน
ใช่ครับคือผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจสวยงาม จิตใจเมตตา ถึงแม้ภายนอกอาจจะดูแก่นๆแต่ภายในเขาอ่อนโยน
แต่น้อยวันนี้คุณมาดิฉันก็อยากจะมีของให้คุณทั้งสองคนมันเป็นของจากต่างประเทศที่ดิฉันเห็นแล้วก็นึกถึงคุณสองคน
เธอดึงถุงออกไปสิ
1 2 3เต้เด้
ขอบคุณครับ
อ่ะแต่ เดี๋ยว
อะไรคะ
อันนี้ของเต้ยอันนี้ของเชียร์
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
ตัวผู้กับตัวเมียเหรอ
คืออย่างนี้อันนี้ของเต้ยเพราะว่า
มันเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
เชียร์จะจุ๊บก่อนแล้วให้เต้ย เต้ยก็จะจุ๊บแล้วก็ให้เชียร์นะ หนีเต้ย โอ้โหจูบนานเลย นั้นหมีเชียร์ โอเค เสร็จแล้วหมีก็จูบกัน มีความสุขแล้วกู
เอ้ย
แค่นี้แหละ
นี่ไม่ต้องให้หมีมันจุ๊บอะไร ก็หอมแก้มให้ดู
วัดไข้วัดไข้วัดไข้ มันเป็นฉากในละครนะครับวัดไข้
คุณวัดด้วยกันยังไงนะคะ
แต่วันนี้รู้สึกว่าตัวร้อนนะ
ตัวร้อนเลย นี่ตัวร้อนกว่าเชียร์อีกค่ะเนี่ย
เหรอฟินไหมคะวันนี้ ค่ะพวกเราก็มีความสุขค่ะเห็นคุณมีความสุขนะคะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเต้ยเชียร์มากๆนะคะที่มาร่วมแซบกับเรานะคะแล้วก็ให้แฟนๆได้ฟินเวอร์กันขนาดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้นะคะพักสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะมีอีกหนึ่งสาวแซบรออยู่ค่ะ
ในรายการนี้นะขอบอกเลยนะเผากันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยเผาระหว่างเต๋อ กับมิว
เหรอมีมิวด้วยเหรอเจอกินข้าวกันถ่ายรูปคู่กันสองคนผลปรากฏว่าแบบกระแสมาแรง
และจริงๆมันไม่ใช่หรือใช่